ใครเห็นฟองเบียร์มั้งคะ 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 กลมกลืนไปเลย เอ้าคือนั่งนิ่งเถอะล่ะ <laughs> มีใครมองเห็นฟองเบียร์ไหมคะ <laughs> ไม่วิ่งจริงๆอ่ะ จะอยู่อย่างนั้นน่ะลูก มาแล้ว ฟองเบียร์มา